สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาหับสมซ่องบ่าวเตชิน สบายดียามแลงทุกคน บ้านเฮาก็ ห่างหายไปโดนแล้วไม่ได้ลงคลิปหลายมือหลายวันแล้ว เฮาก็อ้อมาอยู่ให้อยู่หนาทุกคนเลย อันนี้มือนี่ มือนี่ก็หลายมือเลยแหละมือนี่ก็มาลกมักถั่วดิน มือก่อนก็ลกมักถั่วดินแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ลกมักถั่วดินเฮาค้นมือได้ทั้งดำหนึ่งเลยทุกคน ยังลายว่า มันค่ำเลย ตอนแหลงแล้วได้ทุกคนเลยสิอัน ค้นเมื่อปิดอยู่เหือน สิค้นเมื่อปิด ป้าทุกคนเลย ลกได้ทั้งดำหนึ่งน้องสาวมาปิดช่อยว่ะ เฮาสิเมื่อแล้วว่าสัน เฮาเอาเมื่อเบิดเด้อสัน ป้าโทเมื่อยนำกันเบิดมือ ปัจจุบันสิเอาเมื่อกินผู้เดียว มันแม่นอยู่บ่แนวนี้ สิโตออกมาเมตาป้านะ โลกมังคุดินทุกคนมังคุดินกะดกดกนี่ มังคุดินกะ
สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง
เห็ดยังโอเอกันนะ
สวัสดีปะลุง ไม่ขึ้นงาไหมเฮ้ม
ยังไผขึ้นนี่เด้มังคุดินเนาะ ป้าดกดกเลยทุกคน
น้องกระบี่ไปขึ้นอะไร
มากบ่ใหญ่แต่ว่ามันดกได้
ไปขึ้นเขือนะแม่
มังคุดินกันนี่เด้
โอ้เขือแต่มันดอกหึ่มเหรอ
นี่ นี่คือโลกมังคุดินเด้อทุกคน
ได้
น้องกระบี่เป็นคนค้นในเฮาสิอุ้มเอานี่นะ โลกละเฮาสิอุ้ม น้องกระบี่ค้นใช้โลก สองเที่ยวสามเที่ยวแหละแหละ ปั่นกันกับเอื้อยคนเอื้อยได้ช่องเที่ยวน้อง กระบี่ได้เที่ยวหนึ่ง ผัดไซได้สี่เที่ยวสัน อันนี้ว่าไว้มืออื่น
หาไม่ซองเที่ยว
เมื่อยหนึ่งเบิดมือแล้วมืออื่นนี่กะ ลกแล้วสิเอามือตากไว้
เขาใช้ได้สี่เที่ยว กับได้ซองหาได้ซอง
มีคนชื่อก็ขายทุกคนเอ้ย
เป็นแปดเที่ยว แปดรอบ
เอาลกไล่อันนั้นเทื่อเลยได้นี่ นักเธอดินนี่บนับจักสิได้จักชอบลกไปเทื่อละน้อยเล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 ยนี่เด้ อันนี้คนเมื่อปิดอยู่เหือนเนาะพอใบมันเขาก็ให้งัวกินโอ้ยมากงามแท้ๆ
งัวน้อยได้แม่แม่
นี่
มากินเลยงัวน้อย
มันปิดแล้วงามงามล่างแล้วก็งามทุกคนเลย
ว้าย
อีหยังเดี๋ยวนี้เอ้า
สวัสดีค่ะ ขึ้น
อ้อเอกันในช่องขนนี่ใด ค่อยสิผูกฟิตกันเลยเด้อเอาเอาเอาตอนนี้รอปีดแล้ว
อ๋อ
อีหยังอะสามหอบอ้ายผู้เอาขึ้นเลยเพราะว่า ทอกลงคืนเหมือนเดิมอู้แม่นยังหนอน เมื่อยตัวก็บี้ไล่เที่ยวเลยล่ะวะ อันนี้ เอาเห็นไหมมุ้ย พยืนเบิ้งเอื้อยผู้ใหญ่ผัดเอาโก้ย ทิมเชโฮมันนะชู ทิมเชโฮมุยนะ <laughs> มุยยืนเบิ้ง
ไม่ใช่แบบได้ปินหัวปินหาง
แต่ย่าได้บัดปิดกับเหตุเป็นระเบียบ พวกเพิ่นไปปิดนะแถวนี่บ่เอาเด้อทุกคน นี่แถวงาอันนี้มันนี่ พวกเพิ่นนะบ่บ่ปิดเอา
หัวปิดอยู่ได้
ผัดปิดแต่อยู่เงาอันนี้แถวงาแถวนี่มันเป็นมากครับ
ขึ้นมานั่นนะนะ
ยังเหมือนเดิม
เอาเพิ่มอาร์ต นั่นเอาอีก
ใส่อีกใส่อีกให้เบิดนะ โทษไปเบิ่งลูกกันทุกคน เอาไส้โพดโพ พิลึก กลุ่มกันอย่างยันอย่างยันอยู่ อยู่แม่ก็ไปยอช่อยไปได้แม่พัดอุ้มมักทดินมา ให้เอ้ยเอาอันล่อมาแบ่งเอา ใส่ก็ใส่ก็ได้ ยกจะบ่ขึ้นมันกลุ่มกันอยู่ผู้ โอ้ย ปีนอยู่สามหอบ กระโพดเนาะอ๋อเอ๊ะกันให้ได้ให้ได้ทับคอกันดีละฮะ มักทอดินมันบ่เห็นหอดล่อเบิ้งเบิ้งมันเข้าใจล่อเบิ้งอาหารแก้ออกแก้ออก แก้ระแบงมาใส่อันนี้เออมุ้ย มันโยดลงเบิดเลย จนมันตั้งบ่ได้ล่อนะขาหัก มันสิเอายังตั้งได้อะนะผู้ ขาล่อนะฮัก
หักมาเลย
ฮักแห่งไปขึ้นเย็นยาเฮ็ด
มาเลยลูก
ยังอะนะ ขา ขาล่อหักเฮ็ดแล้วมันสิไปตั้งได้เล็กอยู่ใช้มันเหียอยู่ใช้แบบ หึ ใครบอกให้พอโจดล่อใหม่
ระเบื่อเด้
เอา เอาเอาแบ่งแบ่ง
ตายทั้ง
เอาลงคนนะอุ้มเอาลงบักอะนะบักน้อยๆนะเย็น
ลงมาลงมา
เออเอาใส่ไปเลยลูก แบ่งใส่ล่อใหญ่นี่ คักแล้วนะนี่คอยนะได้เฮียบ้านแล้วนะบักถั่วดินนะ เหยียบเอาคอยแน่เอาเทละน้อยเบิ้งเบิ้งเวเห็ดมา เบิ้ง
ว้าผลผล คนคืออะไรปะลูกเอ้ย
รถแท้เลยปะลุง
<laughs>
ตั้งได้บ่ล่อนะ
รถปีนรถปีน
นี่บาท
ไม่ใช้เล็กอันนี้มันอยู่ใช้
รถกระปีนเลย
เอาออกถอยออกถอยออกถอยหลัง
โอ้
รถล่มนะทุกคน
หาเด้เล็ก ทำบ่ให้ปู่เอาหัวจอดอีกโอ้ยหาเด้เฉลงเชงอันนี้ตั้งได้
<laughs>
รถล่มรถล่มเข้าความมันนะทุกคน
เอาเย็นจับล้อให้อ้ายลูก จับล้อให้อ้ายให้อ้ายค้นใส่
ปีนนะเล็กจนฮัก หักอีนี่
มุนแล้วข่าวแต่อ้อแอกันนั่นแล้ว
แหนขับมาถูกถูก
ครับมาพูดเลย
จนมีขุม
ปีนอากาหัวควันกับสิกสะอ้อยผลม่วนกับเจ้ายักษ์ซัก
หัวตันอันนั้นตันเหนียวเหี่ยสีส้ม
ที่พากันเจ็บยังไม่รู้มืออ่ะ
หัวตันเหนียวสีส้ม
ค่ะ อันพาใช้นะได้ ว้าหัวจนฉี่แตก
พวกกระหัวเลย
เออ ฉี่ราดกางเกงไปเลย
เฮา เฮาผัดขึ้นมือแล้วเขาอุ้มขึ้นมือ
ตอนในนั่นกับหัว
ไปบัดนี้ เก็บใส่ก็ได้บ่เย็นมันจับ
เฮาอุ้มขึ้นมือแล้วกันเอาน้องเดมอน
ให้ก็ เก็บมันเบิด
เขาว่าล่อปีน
มากูก็สิปีนอีกนั่นใส่ลาย
มันนัก
ยัดเป็นระเบียบได้เยียบมากมันนานเบิ่ละไปมือ
เมื่อเมื่อ ชิเมื่อแล้ว
โอ้ยหลังก็ได้
มันก็ปี ชิเมื่อแล้วบ่รอปีนบ่
เลือดแตกเลยทุกคน
น้องน้องก็ก๊อกก๊อก
ไปไปละบ้านบ่เบิดยังบ่เบิด ยังบ่เบิด
ชิเมื่อแล้วไปดูเลย
นี่ทุกคนเบิ่งเอารถนี่
ก๊อก รอสิปีนเลย ฮักแล้วฮักกับไปดูเลย
อ๋อ
ผู้
ก๊อก ก๊อก ก๊อก
แล้วเฮียอีกแล้วทางนั้นนะ อยู่ไปก็เฮียอีกแล้ว <laughs>
บอย
มาหอดเหือแล้วก็เฮียอีก
อย่าจับ
เฮียอีกแล้วก็บีนี่ มาหอดเหือนแล้วไปลงเอ้ย ว้าพูดมาหอดแล้วไปลงเอ้ยผู้
รถเข้ามัน รถมัน
<laughs> มาหอดแล้ว
เอาหัวจะ หัวจะ
ว่ากอง
ผู้ถ่ายคลิป
โทรมาอีหยังโทรกลับแล้วบ่
บ่โทรกลับแล้วบ่ฮะ
กองมานี่
เป็นอีหยัง
กองมักถั่วดินหุ่น
มีแต่พ่อคือว่าว่าบักซินนี่โทรมา
ลายอีหลี ลายแต่ใบได้มากบ่ลายบ่ได้
ก๊อกก๊อก
อันนี้ก็ผู้ภาคหน่อยอันนี้ก็
เรียกประจัก
กับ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 
นี่นี่นี่
อืม ไอ้ก๊อบ
ปันให้น้องเช้าเอา
นี่
อย่างตาหนึ่งเขาจงไว้ให้
นี่
ฮะ
ว้าผู้
มากเธอถึงก็งามงามนี่
นี่
ได้ทั้งดำอันนี้ปิดวางหนึ่งนะ
ได้ทั้งดำอันนี้พูดแล้ว
พอดีปั่นกันเมื่อต้ม ฮะ
เต็มทางไหน
ปันกัน
เกือบ
ให้เขาเจ้าเหมือนกัน
เกือบเต็ม
พูน
กินดิบ
น้องเรมอนนะก็ได้
รถเป็นอะไรนะ
พูน
หืม ได้แล้วเอาขึ้นรถไงให้เขา
ไม่ใช่รถนะเบิ้ง
ด่วนเร็ว เหตุด่วนเหตุร้ายรอบปีน
พูน
ขาหัก
ขาหักแล้วขาหล่อได้ผมเป็นขาขด
เอาลอยใหญ่มาอยู่ง่ายอยู่บ่
อยู่ง่ายอยู่
พูน
เจ้านี่ได้พูดพูดพูด
อันนั้นก็ขาหักวันนี้ก็
โอ้ได้เป็นชอบผูกเข้าไก่กันเนาะ
ขารถหักวันนี้
เอาลอยใหญ่
<laughs>
เลือดแตกเลยดิ
งามเนาะ
โอ้เมื่อวานนี่ก็ได้อยากซ้ำ
น้อยน้องเลย
พูน
นี่แล้วเราจะเหยียบ
เลือดแตกกันนะ
<laughs>
ไอ้เหยียบว่านนี่ก็อยากซ้ำนี่ก็เจ็บตีนเจ็บตีนแล้ววุ้ยก็คือพ่อ
วายเตอร์
พูน
ไปชี้ให้เบิ่งพระรามก็ได้
สิใส่อันสิใส่เกิบเบิ่งก้อนแบบใส่มันนั่งดำก็หัวก็หัวเท่าไหร่
งานเอาไว้ม่อนแก มาเด็ด
หัวไม่ใส่เกิบ
ลูกกันน่ะ
นี่เด็ดงัวน้อยกับมากินมักซดินกินใบมัน <laughs> งัวน้อยนะก็ได้
ดินกระดกได้ จะมาที่หลายกะ มากดก
พูน กินก็กินได้งัวน้อยนะก็ได้
อืม มึงแม่ผมดกแต่
ดกดกเบิ่งนะฮะ
เป็นปุ่มอยู่
งามก็งามเลยค่ะ
ของกระเครื่อง
อืม
เอาอีกมืออื่น
ไอ้มืออื่นมันมือก็สิบ่แล้วบ่
แล้วอยู่เนาะ มือเอาไปเช่า เช้าไปลงไปเช่า
โซล่า
พูน
ไม่ได้ประเทศ
โซล่าก็มาซอยก็เอามื่อกินเลยเด้
ยกได้ลายแล้ว
มื้ออื่นเพิ่นบ่ออกมาแต่บ่
ต้มกินพร้อม แล้วก็ปั่นกันพร้อม กุ้งมักถั่วดินก็กองอยู่
น่ะเบียร์เรือปองเรือกวน